ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ 11 สิงหาคม 2568 ครับ พบกับผมคุณครูไพโรจน์ครับจากช่องเกษตรเพื่อชีวิตครับ หรือช่องเกษตรเพื่อชีวิตกับ คุณครูไพโรจน์นะครับ ไม่ได้เจอพี่น้องนานเลยนะครับ ไม่มีเวลาลงคลิปแล้วก็ส่วนมากก็ไปลงคลิปที่คลิปเรียวนะครับอยู่ที่ เพจ Facebook นะครับ ก็ไม่ค่อยมีเวลาลงในช่อง YouTube นะครับ เห็นว่าในช่อง YouTube นี่ก็มีกฎเกณฑ์อะไรเยอะแยะมากมายนะครับก็ไม่ได้ติดตาม วันนี้ก็เลย ลอง นะครับ เอาคลิปมาให้พี่น้องได้ชมแล้วก็ถ่ายคลิป ข้าวหอมมะลินะครับกข 105ครับ แปลงนี้ ใส่ปุ๋ยรอบแรกไปแล้วครับโอ้นานแล้วแหละเป็นเดือนแล้วครับ ก็เพื่อที่ให้ ข้าวมันขึ้นมารอน้ำฝนครับ วันนี้จะมาคุยในเรื่องของ การใส่ปุ๋ย นะครับ การใส่ปุ๋ยในนาข้าวนะครับ คือบางท่านก็อาจจะรู้แล้วบางท่านก็อาจจะยังไม่รู้นะครับ หรือบางทีก็อาจจะยังลังเลสงสัยอะไรยังไง อยู่นะครับ ก็ อย่าถือว่าสอนอย่าถือว่า ถือว่าเป็นความรู้แล้วกันนะครับบางที ก็ไม่มีใครรู้ทั้งหมดนะครับบางทีผมทำได้แต่ว่าท่านเอาไปทำแล้วก็มันไม่ได้ เดี๋ยวก็จะมาว่าผมอีกนะครับก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเอาครับแก้ไขตามสถานการณ์ วันนี้ก็จะมาคุยในเรื่องของการใส่ปุ๋ยนะครับรอบแรกผมใส่ไปนะครับ แปลงนี้นะครับหลังจากที่หว่านไปแล้ว1 เดือนกว่าๆประมาณ 35-40 วันนะครับ ก็เอายูเรียมาหว่าน บางๆ อัตรา8 กิโลกรัมต่อไร่นะครับช่วงนั้นหว่าน8 กิโลกรัมต่อไร่ นะครับ หว่านบางๆแต่ว่าต้องหว่านในช่วงที่ มีน้ำหน่อยๆนะครับหรือว่ามีความชื้นนะครับ ก็มีน้ำ ทีนี้ มันผ่านไปแล้วเดือนหนึ่งนะครับนี่ แสดงว่าข้าวนี่มัน เข้า 60-70 วันแล้วครับ นะก็อยู่ในช่วงจะแตกกอแล้วครับดูเมื่อกี้นะครับ เนี่ยมันก็ยังไม่กลมนะครับแต่ว่าเริ่มจะกลมแล้ว ก็รอน้ำครับน้ำฝนแต่ว่าตัวที่สมบูรณ์ก็น่าจะเริ่มกลมแล้วแหละ แปลงตรงนี้มันยังไม่สมบูรณ์ถ้าข้าวสมบูรณ์จริงๆมันก็ จะเริ่มกลมเริ่มกลมนั่นหมายความว่ามันเป็นป้อง ที่พร้อมที่จะตั้งท้องนะครับ เพราะฉะนั้นเรา วิธีการในช่วงนี้ ก็คือ การใส่ปุ๋ย สูตรของผมเองนะครับใน ช่วงที่2หลังจากที่เอา ยูเรียบางๆมาหว่านแล้ว หรือว่าตรงไหนที่มันเป็น ต่ำๆพื้นที่ที่มัน ข้าวต่ำๆอย่างนั้นถ้ามีน้ำก็อาจจะผสมยูเรียใส่กับ15 15นะครับสู่เสมอ หว่านไปก่อนนะครับก่อนที่จะ ตั้งท้องหรือรับรวงก็ว่าไป นะ ส่วนพวกที่มันเป็นสมบูรณ์อย่างนี้ก็จะใส่15 15เพียวๆนะครับ ประมาณ15กิโลกรัมต่อไร่ประมาณนี้ครับ หรือ ถ้ามีน้ำเยอะก็ ข้าวขึ้นอยู่กับข้าวอีกครับข้าวหวานหนาหวานทีหวานหาง ก็ เขาเรียกว่าอะไร วิเคราะห์เอาเองนะครับเจ้าของนาวิเคราะห์เอาเองว่า ลองหว่านไปแล้วประมาณอัตราเท่านี้ หว่านไปสัก1 อาทิตย์2 อาทิตย์มองดู มันเขียวขึ้นไหมมันสวยขึ้นไหม นะวิธีการสังเกตก็มีหลายอย่างมีใบมันตั้งตรงขึ้นแสดงว่า ตั้งตรง แต่ว่ายังไม่เขียวก็แสดงว่าปุ๋ยไม่พอแต่ถ้าตั้งตรงแล้วก็เขียวอยู่ก็แสดงว่าพอดีหรือว่าโค้ง ลงนิดหน่อยนั่นคือพอดี แต่ว่าถ้า เขียวเกินไปเขียวจนเขียวนู่นเหมือนนานู่นเขา นะครับมันไม่มีที่เดินไปดู ถ้าเดินก็ไกลนะครับ ใบโค้งเขียวอย่างนั้นถ้าไม่มีน้ำนะครับ ถ้าไม่มีน้ำมันก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับ เพี้ยลงนะครับมันจะ เป็นเพี้ยนะครับ นะ แสดงว่าปุ๋ยมากเกินไปแต่ถ้ามีน้ำมันก็จะไม่มีปัญหานะครับ ว่าน้ำจะมาเจือจางนั่นคือ วิธีการใส่ปุ๋ยนะครับสูตรที่2ผมก็จะใส่15 15 15 กิโลกรัมต่อไร่ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าตรงไหนมันหนาข้าวมันหนา เราหว่านก็ไม่ได้เสมอกัน 100% นะครับ แปลงนี้ผมไม่ได้ตัดนะครับผมไม่ได้ตัด2 ปีแล้ว นะหลังจากที่เคยทำคลิป ตัดใบข้าวไปนะครับ คือถ้าตัดนี่ก็ใช้เวลาเยอะแล้วก็ต้องถ้าไม่มีเวลาก็ต้องจ้างเขานะครับ แล้วก็เราควบคุมไม่ได้ ควบคุมไม่ได้อะไรควบคุมน้ำไม่ได้นะครับ เราไม่รู้ว่าฝนจะมาตอนไหนนะถ้าตัด ถ้าฝนไม่มาเนี่ยก็ซวยเลยนะครับ มันก็จะเป็นการ ทำสาวข้าวเฉยๆแต่ว่าหญ้าก็อยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้ามีน้ำก็ดีไป แล้วก็มาบำรุง รักษาเอาทีหลังแล้วก็ จะได้ผลนะครับ ก็แล้วแต่วิธีการจัดการนะครับบางคนก็อาจจะฉีดยาฆ่าหญ้าในช่วงอายุสัก 40-45 วันประมาณนี้ ยาฆ่าหญ้ายาฆ่าหญ้าแต่ว่า ฆ่าหญ้าในนาข้าวนะครับ ถ้าคนที่ไม่ชอบสารเคมีก็จะไม่ใช้ ก็จะใช้วิธีการตัดก็ว่ากันไปหรือว่าตัดไปให้ สัตว์เลี้ยงเราก็ว่ากันไปนะครับ ข้างแปลงนานี่ก็ยังไม่ได้ตัดหญ้านะครับเดี๋ยว ให้พี่น้องที่เขามีวัวมีควายมาตัดอยู่เขาก็มีคนมาจองแต่ว่ามันยังไม่เห็นมาตัดสักที นะ เดี๋ยวฝนมาผมก็จะหว่านปุ๋ยก็จะได้ตัดทำความสะอาดนะครับจะได้เดินง่ายๆนะครับ นี่คือรอบ2ต่อไปรอบ3ก็จะเป็น15 15ผสมกับ0060นะครับอย่างละ ถ้วย หรือ0060นี่ไม่เต็มถ้วยนะครับประมาณนี้ใส่ในช่วงข้าว ตั้งท้องกำลังท้องแก่ๆมี น้ำนะครับอาศัยว่ามีน้ำ พ่นไปเลยครับ 15-20 กิโลกรัมต่อไร่ก็ว่าไปหรือว่าตรงไหนที่มันสวยแล้วก็ลดลง คนหว่านเองก็คงจะรู้นะครับไม่ใช่ว่าใส่ดะไปเลยมันเท่ากันหมดอย่างนี้ก็ไม่ได้ตรงไหนสูงๆก็ใส่บางๆหน่อยตรงไหนที่มันต่ำๆข้าวยังไม่สมบูรณ์ก็เพิ่มนิดหน่อยแต่ว่า จุดเปลี่ยนก็คือต้องมีน้ำนะครับ ครับพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับวันนี้ก็มีเรื่องที่จะมาคุยกับพี่น้องเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวแดด อ่อนๆสักหน่อยผมก็จะไปตัด ท่อนพันมันนะครับ มันก็จะถอนข้าวก็จะเอานะครับโอ้พี่น้อง ลำบากหลาย เป็นครูก็ มีเวลาช่วงหยุดยาวนี่แหละครับนะก็มีเวลาได้คุยพูดพบปะกับพี่น้อง นะเดี๋ยวจะพยายามเอาคลิปมาลงนะครับ ก็พยายามจะให้พี่น้องได้ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ ครับสำหรับวันนี้เกษตรเพื่อชีวิตกับผมคุณครูไพโรจน์นะครับ ลาพี่น้องไปก่อนครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ